สวัสดีครับวันนี้ฮอนก็จะมาแกะกล่องเคส RHINOSHIELD นะครับซึ่งเป็น Harry Potter Collection นะครับผมก็เป็นการ collab กันระหว่าง RHINOSHIELD กับ Harry Potter เนี่ยเป็น Collection ที่ 2 แล้วนะครับตอน Collection แรกเนี่ยฮอนก็ได้มีการสั่งมาใช้อยู่เหมือนกันและเมื่อไม่นานมานี้เขาก็เพิ่งปล่อย Collection ที่ 2 ออกมานะครับฮอนก็รู้สึกว่าพลาดไม่ได้แล้วแหละก็เลยได้มาอยู่ในมือฮอนแล้วนะครับผมก็จะมีลายอะไรบ้างเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ก่อนจะไปดูเคสก็มาดูอันนี้กันก่อนนะครับผมเคสทุกรุ่นของ RHINOSHIELD อะครับเขาสามารถเปลี่ยนตัวปุ่มเปิดปิดปุ่ม power ปุ่มเพิ่มลดเสียงอะไรเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับผมอย่างอันเนี้ยครับที่ฮอนได้มาก็จะมีสีแดงสีเหลืองนะครับผม สีเหลืองสีแดงแล้วก็จะมีสีอันนี้น่าจะเป็นสีแบบชมพูนิดๆแล้วก็จะมีสีขาวนะครับนอกจากเปลี่ยนปุ่มได้แล้วอะครับตัวเคสก็จะสามารถเปลี่ยนตัว Camera Ring ได้ด้วยครับก็คือตรงกรอบบริเวณกล้องเนาะสีที่เราได้มาก็จะเป็นสีน้ำเงินอันนี้น่าจะเป็นสีแบบชมพูโอรสอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็จะมีสีขาวนะครับแล้วก็จะมีสีม่วงนะครับผมมาต่อกันที่เคสนะครับผมก็มี1กล่อง2กล่อง3กล่อง4 5กล่องเราก็จะมี grip mag อีก1อันนะครับผม มาดูกันที่ลายแรกนะครับผมลายนี้ก็จะเป็นตัวคริสต์มาสสเวตเตอร์บ้านสลิธีรินนะครับนี่ทุกคน เห็นไหม สวยมากเลยนะครับผมให้ดูกันชัดๆนะครับเคสรุ่นนี้เป็นเคส Solid Suit นะครับก็จะสามารถป้องกันเครื่องได้รอบเครื่องเลยนะครับผมตัววัสดุของเคสอะครับก็แข็งแรงเลยนะครับใครที่เคยใช้ RHINOSHIELD มาก่อนเนี่ยก็ไว้วางใจได้เลยนะครับส่วนการสกรีนลายอันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับสกรีนดีมากๆเลยเรามาลองใส่กับโทรศัพท์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยนะครับเคสค่อนข้างจับถือได้กระชับมือนะครับแล้วก็ค่อนข้างแน่นเลยอันนี้ให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ใส่กับเครื่องแล้วเป็นยังไงบ้างค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ไปดูกันต่อที่ลายที่2นะครับผม ลายที่2นะครับก็จะเป็นรุ่น Solid Suit เหมือนกันนะครับแต่ว่ารอบนี้เป็นสีดำเนาะส่วนลายก็จะเป็นลายโปสเตอร์ของ Harry Potter ภาคแรกนะครับนั่นก็คือ Harry Potter กับศิลาอาถรรพ์นะครับก็เป็นภาพที่ค่อนข้างคลาสสิกเลยนะครับคือตอนแรกก่อนที่จะสั่งอะครับพอรู้สึกว่ามันก็ทั่วไปเนาะลายมันก็แบบเราเห็นจนชินตาแล้วแต่ว่าพอได้มาเห็นของจริงทุกคนมันสวยมากเลยนะครับ ให้ดูกล้องส่องนะครับว่ามันสวยจริงไม่ติงนางอันเนี้ยสวยจริงๆนะครับผมใครที่เคยใช้เคส RHINOSHIELD มาก่อนนะครับก็อาจจะชินเนาะเพราะว่าเคสเขาค่อนข้างกระชับกับตัวเครื่องมากๆเลยครับเพราะงั้นเวลาถอดเวลาใส่อะไรเงี้ยอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็มั่นใจได้ว่าเคสครับจะปกป้องโทรศัพท์ของคุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับผมทุกคน พอใส่เครื่องแล้วสวยมาก น่าจะสั่งมาให้ 14 Pro Max ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของ 13 Pro Max นะครับ สวยมาก สวยอะสวยจริงๆ อ่ะ ให้ดูชัดๆอีกทีนะครับ ดูกันไปเลยว่ามันสวยจริงๆ มาต่อกันที่ลายถัดไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเคสรุ่น Mod NX นะครับ ลาย Hedwig เนาะก็จะเป็นนกฮูกของ Harry Potter นะครับ ให้ดูกล้อง 2 ก็เคสรุ่น Mod NX อะครับ ก็จะเป็นเคสแบบ 2 in 1 เนาะ คือเราสามารถใส่ที่เป็นแบบ bumper อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นแบบเคสทั่วไปที่มีด้านหลังก็ได้นะครับ ก็คืออีตัวแผ่นใสอันเนี้ยมันสามารถใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ รุ่นนี้ฮอนสั่งเป็นแบบ MagSafe มาด้วยนะครับ โทรศัพท์สีม่วงก็เหมาะกับเคสสีม่วงนะครับ เดี๋ยวฮอนใส่เป็นแบบแรกให้ดูก่อนนะครับ ที่เป็นแบบ bumper ธรรมดาเนาะ รุ่นนี้ฮอนว่ามันค่อนข้างใส่ง่ายนะครับ เพราะว่าตัว bumper มันค่อนข้างยืดนะครับ แต่ว่าก็มุมสุดท้ายนี่แหละยากสุด อันนี้ก็จะเป็นแบบ bumper ธรรมดานะครับ เราก็จะสามารถโชว์หลังเครื่องเราได้แบบเต็มศักยภาพเลยนะครับสำหรับแบบที่2นะครับ ก็คือแบบที่มีแผ่นใสด้านหลังเนาะ อย่าลืมแกะแผ่นใสที่มันแปะไว้ออกกันด้วยนะครับ จากนั้นก็เอาแผ่นใสเนี่ยใส่เข้าไปตรงด้านหลังเคสแทนเส้นเนี่ยครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมนี่หลังจากที่ใส่เรียบร้อยแล้ว ทุกคน <laughs> สวยเลยครับผมคือขอบ bumper สีม่วงครับ แล้วพอใส่แบบด้านหลังใสๆอ่ะมันเลยยิ่งทำให้สีของเครื่องครับ มันกลืนไปกับตัว bumper เนาะนี่นะครับผมคือมันสวยจริงๆทุกคน ถ้าเทียบกันแล้วนะ ถ้าเป็นแบบสลิธีรินกับอันเนี้ยฮอนค่อนข้างชอบอันนี้นะครับ คือมันได้โชว์สีเครื่องด้วยเนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลายถัดไปนะครับฮอนขอลัดคิวให้ตัว grip Mag อันนี้ก่อนนะครับผม เพราะว่าแบบใส่เคสที่มันมี MagSafe พอดีเนาะ คือตัว grip อะครับ RHINOSHIELD จะมีขายอยู่ 2 เวอร์ชันด้วยกัน เวอร์ชันแรกก็คือจะเป็น grip อันเล็กอะครับ น่าจะประมาณแบบแค่นี้เนาะ ครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยครับ ซึ่งเป็น grip ที่ใช้กาวในการติดกับเคสครับ แต่ว่าอันที่ฮอนได้มาครับจะเป็น grip Mag นะครับ ซึ่งจะใช้การติดกับเคสด้วย MagSafe นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับ อันนี้ก็ลาย Harry Potter เหมือนกันครับผม คือต้องบอกว่าพอมันเป็น grip แบบที่ใช้ MagSafe อะครับ มันสามารถเอาไปติดใช้งานกับเคส MagSafe ทุกอันได้ คือเราแบบสามารถเปลี่ยนการใช้งานไปได้เรื่อยๆอะครับ แต่ว่าถ้าเป็น grip ที่มันใช้กาวอะคือมันจะติดได้แค่กับเคส 1 อันเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อได้เปรียบของ grip Mag ตัวนี้นะครับ แกะมาแล้วก็สามารถ แปะอย่างนี้ได้เลยนะครับ แม่เหล็กค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ถ้าฟังจากเสียงเมื่อกี้ การใช้งานก็เหมือน grip ทั่วไปเนาะก็คือดึงมาแล้วก็เก็บใส่อย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถถือใช้งานอย่างนี้ได้นี่ แม่เหล็กค่อนข้างแน่นเลยนะครับ คือต้องใช้แรงในการแบบดึงออกนิดนึง การใช้งานก็จับถืออย่างนี้สะดวกสบายนะครับ หรือว่าจะตั้งกับโต๊ะแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นการใช้งานแบบแนวตั้งนะครับ หรือว่าเราจะใช้งานแบบแนวนอนอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คือมันแข็งแรงมากๆเลย เนี่ยแข็งแรงจริงๆทุกคนแบบไม่ได้จ้อจี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลายต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ฮอกวอตส์นะครับ ก็จะเป็นลายที่แบบรวมสัตว์ต่างๆในฮอกวอตส์มาไว้ในเคสอันเดียวนะครับผม เคสรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Clear Case นะครับ ก็เป็นเคสใสเนาะ เท่าที่ฮอนอ่านคุณสมบัตินะครับ ก็จะเป็นเคสใสที่ค่อนข้างเหลืองช้านะครับ แล้วก็ยังสามารถป้องกันการกระแทก ป้องกันโทรศัพท์ของเราได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ตัววัสดุครับ ตอนแรกฮอนคิดว่ามันจะเป็นแบบเคสใสที่เป็นแบบพลาสติก TPU ใดๆอะครับ แต่ว่าพอมาจับแล้ววัสดุจริงๆ ก็ค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนตัวเคส Solid Suit เลยนะครับ ซึ่งฮอนคิดว่าน่าจะแข็งแรงในเลเวลเดียวกันเลยครับผม ลายค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ ก็จะมีสัตว์แบบครบเลยทั้งตัวสิงโตที่เป็นบ้านกริฟฟินดอร์ มีตัวลูกสนิช มีเฮดวิก มีนกฟีนิกซ์ อันนี้เป็นฮิปโปกริฟนะครับ แล้วก็มีรถของพ่อรอนด้วยมีชานชาลา มีงู มีอะไรใดๆ ลายนี้น่าจะเหมาะกับคนที่แบบไม่รู้จะเลือกลายอะไรนะครับ ก็แบบเลือกอันนี้ทีเดียวเลย รุ่นนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนตัว Camera Ring แล้วก็ตัวปุ่มตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวฮอนมาลองเปลี่ยนเลยดีกว่าเนาะว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ Camera Ring เดี๋ยวฮอนใช้สีนี้นะครับ ก็จะเป็นสีออกชมพูโอรสนะครับผม ส่วนปุ่มนะครับฮอนจะใช้สี เรามีสีขาวสีโอรสจะใช้สีแดงนะครับ ก็อย่าลืมแกะตัวพลาสติกตรงนี้ออกกันด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ คือก็จะคล้ายๆตัว Solid Suit เลยนะทุกคน คือแบบความหนาของเคส หรือว่าแบบน้ำหนักหลังใส่แล้วเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยฮอนให้มันใส่ยากกว่า Solid Suit นิดนึงนะครับ ตัวเคสโอเคเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็เป็น Camera Ring กับตัวปุ่มเปิดปิด หรือว่าปุ่มเพิ่มลดเสียงที่ฮอนเปลี่ยนสีนะครับ ก็สวยเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ฮอนคิดว่ามันทำให้เราสนุกในการแบบตกแต่งเคสของเราได้นะครับผม เคสรุ่น Clear Case อันเนี้ยครับ ใครที่เลือกลายที่แบบมันไม่ได้สกรีนเต็มข้างหลังขนาดเนี้ยมันก็จะสามารถโชว์สีเครื่องได้นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยฮอนคิดว่าเหมาะกับคนที่แบบอยากได้เคสใสเพื่อโชว์สีเครื่อง แต่ว่าก็ยังได้มาตรฐานในการแบบการกระแทกการป้องกันที่ดีอยู่นะครับ อันเนี้ยเป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยนะครับ ส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับผมเป็นลายเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยครับทางร้านเขาส่งมาให้ฮอนผิดเนาะคือข้างกล่องอ่ะเขาก็เขียนว่าเป็น 14 Pro Max แหละ แต่ว่าเคสจริงๆ ข้างในอ่ะน่าจะเป็นของ 14 Pro นะครับ ซึ่งฮอนก็ทำเรื่องเคลมอะไรปกตินี่แหละเขาก็เลยส่งแบบ 14 Pro Max อันใหม่มาให้นะครับ ซึ่งอัน 14 Pro อันเนี้ยเขาก็ไม่ต้องให้ฮอนส่งคืนด้วยนะครับ เพราะงั้นฮอนก็เลยจะเอาเคสอันเนี้ยนะครับของ 14 Pro แจกให้กับคนที่ดูคลิปของฮอนนะครับ กติกาก็ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้ว แล้วก็ใช้ iPhone 14 Pro อยู่พอดีเนี่ย ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ คนแรกที่คอมเมนต์แล้วก็ใช้ iPhone 14 Pro เนี่ย ก็รับเคสนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีการ verify ข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็อยากให้คนที่ใช้ iPhone 14 Pro จริงๆ แล้วก็ชอบ Harry Potter จริงๆนะครับ ก็ใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ทางเว็บ RHINOSHIELD อะครับเขามีโปรโมชั่น Black Friday อยู่นะครับ เคสทุกอันบนเว็บเนี่ยลด 25%นะครับ เพียงกรอกโค้ด BF22 นะครับ ก็สามารถจิ้มลิงก์จาก description ด้านล่างหรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดได้นะครับผมก็เลือกเคสอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะกดเช็คเอาท์อะครับ ก็กรอกโค้ด BF22 นะครับ ลดไปเลย 25%ลดทางร้านจริงๆนะครับ พวกลาย collab ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Harry Potter หรือว่าอื่นใดเนี่ย ก็ลดทั้งหมดลดแบบลดจริงๆนะทุกคน ใครที่เป็นสาวก Harry Potter เนี่ยฮอนแนะนำมากๆเลยนะครับ คือมันสวยจริงทุกคนอันเนี้ยฮอน confirm เลยนะครับผม โปรโมชั่นนี้มีถึงแค่วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผม ใครสนใจก็อย่าช้านะครับ เข้าไปแบบสั่งซื้อกันได้เลยครับผม สำหรับการแกะกล่องวันนี้นะครับฮอนก็คาดว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่แบบกำลังหารีวิวดูเคส RHINOSHIELD กับ Harry Potter อยู่นะครับผมก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะครับ คลิปหน้าฮอนจะมาแกะกล่องอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย